สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ walailak hospital Tour วันนี้นะคะ อยู่กับมาดามคิดพิธีกรหน้าใหม่ไฟแรงเฟอร์วันนี้นะคะคิดขอกระซิบบอกก่อนเลยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะสำหรับคลิปแรก แต่ยังไงก็ตามคิดขออาสาพาทุกท่านนะคะ มาทัวร์ชมโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะเป็นยังไงกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะคิดก็ยืนอยู่บริเวณด้านในของศูนย์อาหารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีผู้รับบริการนะคะ เข้ามารับบริการอย่างต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญขอกระซิบอีกรอบหนึ่งค่ะว่า ทางโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ walailak นะคะ ได้จัดร้านที่มีชื่อเสียงในย่านมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เข้ามาให้บริการทุกท่านที่ศูนย์อาหารแห่งนี้ค่ะ จะมีร้านไหนกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านครัวคุณเซียนะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ในร้านนะคะจะมีโจ๊กหมูนะคะ ต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใส ข้าวต้มแห้งปอเปี๊ยะทอดและสลัดโลค่ะ เครื่องในของเราทำใหม่ทำสดทุกวันนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ โจ๊กหมูของเราก็ทำหมูหมักสูตรพิเศษมาที่บ้านนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เรามีปอเปี๊ยะทอดที่เป็นสูตรหมักเครื่องเทศอย่างอร่อยนะคะ ขอเชิญให้ทุกคนมาลองชิมมาลองทานกันที่ร้านนะคะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ และจนกว่าของจะหมดเลยค่ะ อย่าลืมมาทานมาแวะชิมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดดีนะครับ ที่ร้านก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ ซึ่งซอสทั้งหมดเราจะเคี่ยวเองนะครับ แล้วก็น้ำซุปไม่มีผงชูรสมีสมุนไพรมากมาย เมนูแนะนำจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำข้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ มาร่วม กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่ร้านดิดดีนะครับ ที่ศูนย์อาหารศูนย์การแพทย์walailakขอบคุณครับ
สวัสดีครับร้านชายสามตามสั่งนะครับอาหารของเราจะเป็นจำพวกอาหารตามสั่งครับจะทำสดใหม่ทุกวันนะครับแล้วก็เมนูแนะนำจะเป็นข้าวคลุกปลาทูข้าวผัดน้ำพริกปลาทูข้าวคลุกกะปิครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับมา ลองชิมที่ร้านชายสามตามสั่งศูนย์การแพทย์ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามผู้รับบริการกันดีกว่านะคะ ว่ามาใช้บริการที่ศูนย์อาหารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เป็นกันยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอสอบถามความรู้สึกนิดนึงเนาะว่ามาใช้บริการที่ศูนย์การแพทย์กี่ครั้งแล้ว
นี่ค่ะเป็นครั้งแรกของหนูเลยค่ะที่เข้ามาที่ศูนย์การแพทย์ของม walailak
อืมครั้งแรก อืม ค่ะแล้วก็ มีความประทับใจอะไรบ้างกับทางศูนย์อาหารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์บ้างคะ
ก็คือfirst impression ก็คือเข้ามาแล้วดูสะอาดตาค่ะ ก็คือที่นั่งเยอะสะอาดตาแล้วก็อาหารก็คือหลากหลายด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวพี่ขอ3คำนะคะให้กับทางโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะ
มันใหญ่มาก
อร่อยสะดวกค่ะ
ปังมากแม่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ทางศูนย์อาหารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะ ยังให้บริการศูนย์อาหารในรูปแบบห้องแอร์ค่ะ อากาศเย็นสบายหมดปัญหาอากาศอบอ้าวได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการมาใช้บริการนะคะ สามารถเข้ามารับบริการได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ คิดจะพาทุกท่านไปทัวร์ที่ไหนในโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์walailakอย่าลืมติดตามได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คิดขอตัวลาทุกท่านไปรับประทานอาหารที่ศูนย์อาหารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ